มาครับอยู่กับผม MSK กับ เด็ค Dark Move เด็คนี้จะเป็น เด็ค Dark Hawk ผสมกับ combo ของ Phoenix นะครับทำให้เรามี Win Condition อยู่ 2 รูปแบบคือการใช้พลังของ Dark Hawk หรือว่าการใช้พลังของ Phoenix หรืออาจจะใช้ทั้ง 2 เลยก็ได้เหมือนกัน เด็คนี้จะเหมาะใน Conquest มากกว่านะ หลังจากที่ผมลองเล่นดู ส่วนการ์ดที่ทดแทนได้นะครับ หลักๆก็จะมี Ghost Spider เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็น Iron Fist ได้แต่แนวทางการเล่นจะแตกต่างกันนิดนึง แต่แนะนำว่าเป็น Ghost Spider จะยังดีกว่า Iron Fist นะครับ Iron Fist มันใช้ได้แค่ประมาณ turn แรกๆนะ แต่หลังจากที่เรา Phoenix Force ชุบตัวอื่นขึ้นมาอย่างเงี้ย Ghost Spider มันจะมีประโยชน์มากกว่า แล้ว Ghost Spider ยังมีประโยชน์ในการดึงตัวอื่นได้ด้วยเวลาที่เลนเต็มหรือว่า จะดึงหลบชางชีเพราะงั้น Ghost Spider ยังไงก็ดีกว่า Iron Fist นะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่มี Ghost Spider ก็แนะนำ Iron Fist ไปก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะมาเล่นใน Conquest ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะ เป็น Conquest Silver Tier นะครับ turn 1เราผ่านไปก่อน เรารอแค่ว่า Dark Hawk กับ Phoenix จะเป็นท่าไหน ซาบูมีประโยชน์มากๆใน deck นี้นะครับ เพราะว่าเราแทบจะ มี drop 4เกือบทั้งนั้นเลยใน deck ซาบูไปก่อน Daredevil ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ อ้าว location ดีกับเรานะ เป็น Dream Dimension ทำให้เขาแบบ turn 5เขาส่องได้จริง แต่ว่าเขาจะเล่นตัวที่อยากเล่นไม่ได้ เราใส่หินไปก่อนเลยครับ จีนเกร โดนล็อกกันดิ <laughs> โดนล็อกกันดิเซ็งเลย ผมรีบทำให้เลนผมเต็มดีกว่า เราทำอย่างนี้ได้ เรากินด้วยวีนอมได้ turn หน้าเรา Phoenix ได้ปะ Phoenix เรา cost 3บวกกลายเป็น cost 5นะครับ ผมว่าโอเคอยู่ ไม่แย่มาก Phoenix ยังย้ายได้ไง แล้วก็ยัดหินเข้าไปใน deck เขาด้วย ดึงมา แล้วก็เคี้ยว แล้วก็ดูนะครับว่า Phoenix จะชุบได้ตัวไหน เฮ้ย Star-Lord ตกใจหมด ดีที่ turn นี้เรายังเล่นได้ นี่เป็นอานิสงส์ของ Phoenix Force ที่ถูก buff มาเป็น cost 4นะครับ เนบิวล่าอันตรายเหมือนกัน แต่หน้าเราเล่น2ใบเดี๋ยวเราค่อยโยกไป แปะที่เนบิวล่า โอเค ยอมไปก่อนเขาน่าจะเล่นอะไรไม่ได้เลย มือผมโอเคอยู่นะครับ ผ่านก่อน มีซาบูคือแบบ มีซาบูคือทุกๆอย่าง <laughs> ซาบูสำหรับเด็คนี้คือแกนหลักจริงๆนะ โลซ้ายผมไม่ห่วง deck เขาเป็น deck สไตล์ล็อกล็อก control control ผมว่าเราแปะตรงกลางดีกว่า ต้อง play around พวกกาโมล่าพวก Professor X นะครับ ล็อกสไลด์ก่อน เดี๋ยวผมดูว่าผมจะทำท่าไหนได้บ้าง เกมนี้ โอ้ถึงกับ snap เลยวะ เกมมันยังไม่ได้ขาดมากนะ แต่เขา snap มาก่อน แองเจล่า คิตตี้พลาย ผมมี Dark Hawk มี Spider-Man Miles Morales เรา Dark Hawk สู้ทางนี้ได้ไหม turn เนี่ยเขา ผมว่าเขากาโมล่าแน่นอนนะครับ ผมว่าผมจะทำอย่างนี้ไป แล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าเขาจะทำอะไรต่อ ขวาเนี่ยผมสู้สุดใจ โอ้เขาสู้สุดใจเหมือนกันวะ เราทำหน่อยดีกว่า ทำนิดนึง แค่นี้แล้วผ่านนะครับ เทิร์นหน้าเราลงได้หมดมือ เขาลงแบบ เต็มคาราเบลมาเลยวะ ดูกันว่ามีอะไรบ้าง Rocket Raccoon แต่นั่นก็คือแบบแทบจะหมดมือของเขาเลยนะ โอ้ ลงดุมาก ดูสุด มีคิตตี้พายพลัง6ด้วย ผมมี Phoenix Force ไม่ได้ชุบอะไรได้ทั้งนั้น โอ้ สู้ยาก สู้ยากมาก ยอมไปก่อนครับ
Escaped.
เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าตาไหนเรามี combo ตาที่เรามี combo เราพอที่จะ หวดกับเขาได้บ้าง combo Phoenix ของผมอะ ถ้าได้ทำลายสักตัวหนึ่งได้ Phoenix เดี๋ยวเราก็จะ snap เลย อุ๊ฟ
Opponent snapped.
snap อีกแล้ว ดุจัดๆนะครับ ผมทำอย่างนี้นะ เพราะว่าดึงมา Human Torch Ghost Spider อาจจะสลับได้การ์ดที่มันมีความสามารถในการทำลาย ว่าจะเป็น Carnage หรือ Venom Venom หน่อยได้ไหมโอ้ ได้อยู่ไม่แย่มากนะครับ เอาได้หินมาดิ ผมว่าเขา snap ผมหลายทีเกินไปแล้ววะไม่ไหวละ ไปสุดที่ทางซ้าย ใส่ซ้ายตัวเดียวแล้วก็เปลี่ยนตรงกลางดีไหมเปลี่ยนตรงกลางมามันอาจจะได้กิน แต่ถ้าได้กินเป็นคาเนตมันจะไม่คุ้มมากๆนะครับ แต่เรา snap ถูกละ มันจะต้องเล่นทางซ้าย2ตัวถ้าเกิดว่าเพลย์เมื่อกี้ อันนี้กับวีนอมขึ้นแบบพร้อมเพรียงกันแต่ไม่มีตัวให้กินแต่เรากินในพวกตัวที่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับล็อกสไลด์อะไรเงี้ยเวลาชุบด้วย Phoenix มันก็จะดีอยู่เหมือนกัน Opponent Snap ผมว่าผมผ่านไปก่อนเขาพยายามที่จะ กดดันผมด้วยตรงกลางจริงๆผมสู้ตรงกลางยากมากเดี๋ยวผมสู้ไปก่อน น่าจะ Star Lord นะครับ ซึ่งก็เข้าใจได้ แล้วผมก็มีแผนอยู่เหมือนกัน เราก็สู้กลางไปครับแล้วก็ค่อยโยกไปชนะเลนอื่นด้วย Phoenix Force เลนหนึ่งเราก็พยายามชนะด้วย Dark Hawk เรา Phoenix Force ชุบ Carnage ได้ดึง Venom มาได้เหมือนกัน ผมว่าผมทำอย่างนี้อยากเรียนเต็มไวๆนะครับ ลงจัดเต็ม แล้วล็อกสไลด์ไปก่อน แล้วก็เล่นเป็น Multiple Man ตรงกลางเนี่ยผมไม่สู้ละผมอยากสู้ ตรงนี้ก็สู้ยากเหมือนกันนะ กาโมล่าปะโอเค ขาดพลังนิดหน่อยนะครับ
Escape.
ตึงอยู่เหมือนกัน เจอเด็กนี้ มันต้องมีรอบที่คอมโบผมมานะ ถึงจะกู้คิวได้แบบเยอะๆ อย่างเงี้ย ขาดแค่ Multiple Man หรือว่า Human Torch ถ้า2ตัวนี้มาก็สวยเลย snap คืนได้ อย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน ผมว่าเรามี Rock Slide กับ Dark Hawk เราก็จุกๆอยู่เหมือนกันนะครับ ได้เวลาเอาคิวคืน เขาไม่มีชางชีนะเด็กเขา เล่นล็อกสไลด์กลางแล้วกันนะครับ สวยอยู่ เรากินได้ กินหมดนี่ได้ แล้วเทิร์นหน้าเราชุบได้ เราชุบอาจจะได้เป็นแรปเตอร์หรือว่าได้ล็อกสไลด์ <laughs> ซึ่งก็ไม่ได้ดีมากอะไรขนาดนั้น หรือผมทำอย่างนี้ได้ Ghost Spider ดึงออกมา แล้วกิน ได้เหมือนกันเนาะ มันก็จะเหลือแค่2เป้าในการชุบนะครับ เราชุบก่อน ผมเล่นอยู่เลนเดียวเลยแล้วกัน เราต้องชุบก่อนแหละ ชุบก่อนกินทีหลัง ถ้าชุบได้เป็น ล็อกสไลด์ก็แจ่มเลยนะครับ ได้ Ghost Spider ก็ ไม่ได้แย่มาก ตอนนี้เขาเห็นเขาก็ลงกาโมล่าได้ถูกต้องอยู่แล้วเนาะ โอ้ ได้ Ghost Spider งานงอกแล้วผม แต่ก็แรงอยู่
Friendly neighborhood Spider-Man here.
เราย้ายเข้ากลางได้ตลอดเวลา คงย้ายเข้ากลางย้ายเข้ากลางผมเหลือ power เท่าไหร่เหลือตรงนี้12ซึ่งดีอยู่ ย้ายเข้ากลางอยู่แล้วเนาะ กลางถ้าย้ายเข้าชนะเลยแน่นอนการันตี เหลือแค่ทางขวาทางซ้ายทางซ้ายเรามี12ผมว่าเราโอเคแล้วอันนี้มาปล่อยเขาเล่นไปตัวใดตัวหนึ่งเขาชนะเราอยู่แล้ว ผมเล่นเป็น2ตัวนี้ พลังเขาไม่ถึงอยู่แล้วนะ โอเคเอาคิวคืนได้ครับ
Victory!
ตอนนี้มือเราก็ดีนะมือ Dark Hawk เลย จัดไป คือตาไหนที่ combo ขึ้นนะครับไม่ต้องสนใจเลยอีกฝ่ายจะทำอะไร snap <laughs> เรา snap ไว้ก่อนเด็กเราโหด Multiple Man ผมอยากได้ Sentinel นะเอาไปเล่น turn หน้า ก็เล่นลงไปเลยนะครับ นาบู Rocket แรงนะ Phoenix ได้ปะ Phoenix ไม่มา กินไปก่อน อู้เขาเดาใจผมวะ ไม่ได้เดาใจให้มาจีนเกมา จีนเกมันโคตรอุปสรรคเลยอะ <laughs> โคตรอุปสรรคในการใช้ชีวิตเลยทางซ้ายนี่ผม ปล่อยไปก่อนไป ไม่ไหวแล้ว เขาเล่นเต็มมาก่อน โอเค Phoenix Force เรามา Phoenix Force มาผมก็ไม่ค่อยห่วงแล้วนะครับ เล่นท่านี้ไปเลย เรามี Phoenix Force ที่ก๊อป Multiple Man ได้
Friendly neighborhood Spider-Man here.
สไปเดอร์แมนทางนั้นยิ่งไม่ติดเลย ไม่ควรสไปเดอร์แมนที่ทางที่พลังเยอะนะ เพราะว่าเขาชนะอยู่แล้ว แต่ดีแล้ว <laughs> แต่ดีแล้ว โอเค แล้วเราก็ย้าย Multiple Man ครับ ลงเป็น Dark Hawk กับ Rock Slide ไม่มีทางแรงกว่าเรานะ เอ้า ติดนี่หว่า อันนี้เต็มไปก่อนแล้วลงก่อนดิ ลงก่อนแล้วค่อยย้าย กาโมล่ากับ ล็อกเก็ตจะแรงสุดของเขา ล็อกเก็ตใช้ไปแล้วก็น่าจะเหลือเป็นคิตตี้ไพร์ไม่ก็ไนท์คอลเลอร์ ไนท์คอลเลอร์ก็ใช้ไปแล้ว ดูดิ ดูพลังเรา โอ้โห แรงมากๆนะครับสำหรับ combo ของ deck นี้ เดี๋ยวผมกด rank ให้ดูต่ออีกนิดนึงแล้วกัน ผมเปลี่ยนรูปแบบการทำคลิปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดกดแต่ Conquest อย่างเดียวเนี่ย ยาวมากแล้วคนดูอาจจะเบื่อก่อน ผมมี Multiple Man กับ Carnage ไปทางซ้ายก่อน หมายถึงว่าไปทางขวา <laughs> ซ้ายอะไรเหรอ MSK มา ไอซ์แลนด์ลงไปเลย แล้วเดี๋ยวกินเสร็จ Phoenix Force ทางซ้าย อย่างเงี้ยตายที่เรา combo ขึ้นแบบชิลมากนะครับ combo Phoenix มันโหดมาก แล้วยิ่ง Phoenix cost 4 combo กับซาบูได้ ทุกอย่างมันเป็น cost 4หมดแล้ว เอ้า
Wind, aid my hand.
ไม่ทำงั้นนะ ต้องแคร์ครับ ลงกลางไปก่อน น่าเป็นเซเรโบ2ต้องแคร์ล่ะ <laughs> เซเรโบ2แม่งไอ้นี่นี่หว่า กับออนสลอตชิทาเดลมันแรงนะครับ ไม่ใช่ เด็กแปลกๆ น่าจะเป็นออริวิลหรือเปล่า ออริวิลโอดิน เราชนะขวาด้วย Dark Hawk อยู่แล้ว ทีนี้เราย้ายครับ เอาไปเลย แค่ได้ชุบ ก็สั่นกลัว อีกสักเกมนะครับ จะได้เห็นภาพความโหดของเด็กนี้ เกมนี้ผมมี Phoenix แล้วก็ Dark Hawk มีทั้ง2นกเลยทีเดียว ผ่าน ทาบูมานี่คือหวานเจี๊ยบ การทำลายมานี่คือหวานเจี๊ยบ ลงซ้ายจะปลอดภัยกว่า เพราะว่าขวาเรายังไม่รู้นะครับว่ามันเป็น location อะไร โอ้โห มันดี <laughs> แย่ละ แต่เรามีไง เรามี Phoenix ไง เอ้า ไม่ทันพ่อหนุ่ม Phoenix มาแล้วจ้า อย่างนี้คือเราไหลแล้วนะครับ สู้ผมยากมาก เดี๋ยวผม Phoenix ย้ายเข้ากลาง แต่สุดท้ายผมยังมีนิวยอร์กอีก แล้วพอย้ายปุ๊บ Spider-Man Miles Morales เราลด cost เป็น combo ที่ perfect ว่ะ <laughs> ย้ายเข้ากลางไป แล้วก็เล่นเป็น ล็อกสไลด์
Friendly neighborhood Spider-Man here.
โอ้โห Friendly Neighborhood แต่ยังดีนะที่เราแบบ เรามีหลาย location นะครับ พลังเราใหญ่หลายโล โอเค จินตนาการไปเลยว่าทางขวาเนี่ยเราอาจจะไม่ไหวแล้ว แต่เราก็ย้ายได้อยู่ดีถูกปะ จะย้ายเข้าทางซ้ายไม่ก็กลางอยู่ดี ย้ายมาหมดอะ ไม่สนว่าเป็นใคร เราย้ายเอากลับขวาได้นะ ย้ายกลับขวาได้ตัวหนึ่ง อันนี้ย้ายเข้าทางซ้ายได้ตัวหนึ่ง ส่วนใหญ่เขาจะลงฮักทางนี้อยู่แล้ว ให้เราวัดพลังด้วยตรงนี้ ตรงกลางเราเคยย้าย เพราะงั้นเรามีพลังไปแล้ว งั้นเราอัดซ้ายเต็มที่ ลงกลางไป ชิวๆครับ พลังเราเยอะครับ หลาย location ครับ โอ้โห ใส่ซัมเวอร์ทางซ้าย <laughs> เจเจ อันนี้เป็นภาพเวลาที่มันติดแบบ full combo นะ ผมชอบมาก